สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้จะเก็บมะม่วงก่อนนะคะ FC นะคะ
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู
อ่ะ
้ อยากจะถามดู
หาที่ลงก่อนเด้อ มาลงทางนี้มันจะลงง่าย นี่นะคะ ไปลงตรงนั้นเดี๋ยวมันขึ้นลงมันยากนี่ลงแล้วมาแล้ว ยายไม่กล้าลงตรงนั้นกลัวหัวทิ่ม โอ้มัน
เยอะมากเลย
ฮะ
มันเยอะมะม่วงมันเยอะมากเลยทุกคน
โอ้โหนี่มันสุกแล้วนะคะ FC แต่ลูกสวยๆมันก็เยอะนะ นี่ลูกสวยๆนี่นะโอ้โหสวยมาก นี่นะคะ อันนี้เราไม่เอานะที่มันเหลืองๆมันกินไม่ได้แล้วเราจะเอาลูกเขียวๆ เอาลูกตกใหม่ๆ นี่นะคะตกใหม่ๆแล้วมันไม่ช้ำด้วยนะคะ FC นี่ มันไม่ช้ำเลยนะเพราะว่ามันมีใบไม้เนาะ มันก็เลยไม่ช้ำ เยอะมาก แต่ถ้าบ้านนอกเขาจะให้วัวกินเนาะ
อ่ะวัวกินมะม่วงด้วยป่ะ
กินค่ะ กินมะม่วง กิน บก
ยุงกัด พอแล้ว
ฮะ
ยุงกัดค่อย
ใส่เสื้อแขนยาวยุงกัดได้ไง
กัดตรงแขนนี่ไง
ย่าใส่เสื้อแขนสั้นนะ
อ๋อ เสือเป็นคนเลือดหวาน
โอ้โห
ยุงก็เลยชอบ
FC เยอะเลยนะคะ ไปเต็มตะกร้าแล้วนะคะ หนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ยวิวก็สวยสวย ตอนตีห้าน้ำหมอกเยอะเลยนะคะนี่
อือหือ
เป็นแม่ค้าได้ไหม
งามมากเลยทุกคนดูนะฮะมะม่วงนะฮะเขาเรียกชื่อมะม่วงอะไรนะ
มะม่วงอะไร พ่อบอกอยู่เมื่อกี้นี่ ไป FC ไป เอาไปล้าง
สวัสดียามเช้าจากบ้านไร่ภูหลวงนะฮะ
ไปดูแม่ออฟนึ่งผัก โอ้โห ร้อนแต่เช้าเลย
หมอกงดงามมากเลยทุกคนดูนะฮะ
ขนาดแดดยังไม่ออกร้อนแล้วนะคะ
ดูความสวยงามของธรรมชาติ
โอ้ยได้เต็มตาเลยหมอกเลย ขนาดเก็บเอานิด เก็บเอานิดเดียวนะนี่ ไม่ได้เก็บเยอะนะนี่
เออเห็นเอามือบ้านเลยที่เอามือ
จะไปสุรินทร์เด้อนี่
นี่ก็เตรียมโตกอยู่นี่
กินจนมาท่าน
แล้วค่อยๆยายสอนยายก้อนบ่
นี่นะคะจะไปสุรินทร์
เออเอาไปที่ดินเอา
เพราะว่าสุรินทร์ไม่มี
เออเอาไปอ่างเขาโลด
มะม่วงแบบนี้ มันสวยด้วย
ยายมอนก็อีกต้นหนึ่งมันจะยังไม่เก็บ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บแม่
ผู้ผู้ผู้ยุทีงผู้
รถไฟไม่มีที่ว่างแล้ว
โอ้ยรถบ่มีที่ว่างรถก็น้อยห้าก็ปั่นอยู่เนาะ
เจ้าไปดูในของรถในในรถก่อนสิว่ายายเอามาได้ยังไงอ่ะ
เออไม่ดูหรอก
ไปเปิดดูสิสองสามลังน่ะ ลังเสื้อผ้าขนไปหมดเลย ขนไป แล้วจะไปเลือกที่บ้านแล้วจะไปเทเลือกที่บ้านแล้วค่อยเอากลับมาใหม่
ดูหมอกนะฮะงดงามมากเลยทุกคน
เอาไปเทเลือก
อือหือ ครูใหญ่ยาวสวัสดีครับผม อยู่ที่ไหนเนาะครูนะฮะ
ผักก็ใส่ผักก็ใส่ผักหวานใส่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณไลค์ค่ะยายมาจ้ะ
แล้วนะจ๊ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับสมร
ไลค์
ชาแนลนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้าเจอกันละไลค์หน้า ไลค์เอาอย่าง คนเบิ่งสิบคนหนึ่งถ้าพอเป่าเบาๆให้มันมีพอคน
เอ้าก็เว่าให้จักหน่อยเห็นแล้ว
โอ้ย ยุงกัด
จมเต้หัวมัน
นี่
โอ้ย
คุยกับแม่ออฟต่อนะคะเอฟ
โอ้ย
ซี จะไปดู
เอ้ามีไลฟ์นั่นอีกด้วยเหรอ
มีทำคลิปอยู่แม่นี่ สวัสดีแม่เป่าด้วย
ไปเปิดเบิ่งดูผู
นี่ผักนึ่งจะเอาไปบ้านคุณลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอันนี้สุกก็ผักหวานใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันเละ
นี่นะคะกำลังนึ่ง
ไม่มียาหมอง
ผักว้าวว้าวผัก
ยังมองยังแล้วเขาเอามาเพิ่มเมสอยู่จ้ะ
มันฮึบฮึบลงแล้ว
พออย่ามองได้อยู่กับพอ
ตอนนี้เราจะพาไปดูข้างหน้า
พอยอกันอยู่
เอฟซีเพิ่นพาลูกเพิ่นมาด้วยนะนี่ ไปไหนก็ต้องเอาลูกไปด้วยตัดขนงามงามเนาะ
ไปดูอะไร
ตัดแล้วคิดว่าแต่บ่แม่นหมาหน่อย <laughs> ปันว่าตุ๊กตาโลด
ตัดแล้ว
พอไม่ได้ติดแม่แล้ว
ดูขนปิวสวอนสวัยเลย
น้องวนเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่มีหวีเขาบอก
ไม่ต้องหวีครับ
เหรอ
สวยแล้ว
มีเยอะแต่มันไม่ค่อยหวีเพราะมันเพิ่งจะตัดสั้นมา
อืม
มันมันก็ปุยเราปัดขึ้นมามาแล้ว
น่ารักเชีย
เอาลุงพ่นบ่อยไปเอา
อ้าวใช่
อ้าวลุงไปไหนอ่ะ
ไปรับพระ
ไปเอาค่ะ
อ๋อไปรับพระ
มันบอกอยู่เจ็ดโมงมันไปรับพระ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงพอดี
เอาคือว่าวัดวัดบ้านให้ผมไปรับ สูง ครัวสูง
เราไปเอายังผู้บ่น้อย
โอ้
ถ้าถ้ายายหมอนแต่ง
หัวใจ
ถ้ายายหมอนแต่งตัวเสร็จก็ให้ไปบ้านลุงแล้วไปแต่งผลไม้รากไม้เพราะว่าเขาเอาไปขนไปไว้แล้วยังไม่มีใครแต่ง เดี๋ยวแม่จะเอาผักไปเดี๋ยวน้องวนเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนไปก่อนให้เพื่อนแต่งตัวก่อน
ถึงก่อนขึ้นรถไปนี่
นี่นะคะ มีนกยุงมีรูปหัวใจนะคะ นี่ บ้านไร่ภูหลวงมีดอกไม้สวยๆนะคะ FC นะคะภูเขาตอนนี้ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ได้กลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านไร่ภูหลวงนะคะ ชิดปากแปรก็ลงมาแล้วนะคะ FC ตอนนี้นะคะ จะพาไปดูนะคะ บ้านบรรยากาศบ้านแม่ออฟนะคะ เข้าไปได้นะดินเหนียวไหมเนี่ย ดอกไม้สวยๆเลยนะคะนี่ มีกวางสองตัวด้วยนะคะ FC นะคะ โอ้โห ภูเขาตรงนี้หมอกกำลังขึ้นนะคะ FC หมอกนี่นะคะ หมอกนะคะนี่ หมอกสวยมากนะคะ บรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นตั้งนานแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศแบบเก่าอีกรอบนึงนะคะ
สำรางซัมลี่ยนเลอร์หัวละแม่ซัมลี่นะหัวละบอก
บรรยากาศบ้านไร่ภูหลวงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านไร่ภูหลวง บรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกรอบนะคะ ใครไม่เคยเห็นหมอก <coughs> ก็มาดูช่องสมรชาแนลนะคะนี่นะคะ บรรยากาศบ้านไร่ภูหลวง อยู่กับสมรชาแนลนะคะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้ อยู่บ้านแม่ออฟนะคะ คุณทองไปแล้วนะคะหนุ่ม
เครื่องขนาดนี้ ด้านในหน้าเข้ามาใช้ก่อน จะไม่ได้พอเมียนมัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เก็บมะม่วงแล้วนะคะ FC นะคะ